สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อุ้ย พี่น้องค่ะ ฝนแห้งแห้งฟ้าครึมคักครึมแน่ บ้านสวนยายทุมนอนนาค่ะพี่น้องฝนมาแล้วฝนมาแล้วโอ้ยยายทุมดีใจแห้งค่ะ ฝนมาแล้วค่ะพี่น้องฝนมาแล้ว ดีใจคักเลยค่ะพี่น้องคะเบิ่งนะ ฝนตกถ้าว่าพอรู้สิตกได้ซ้ำใดเนาะ ยายทุมก็มาอัดเป็นวิดีโอให้ เอฟ ซี เบิ่งนำตกคักตกแน่ โอ้คึมคักคึมแน่พี่น้องค่ะบ่แม่นตกคักตกแน่ คึมแต่ว่า ยายทุมเห็นไหลเข้าไปทางเมืองอุดรแล้วพี่น้อง อืม ไหลเข้าไปไหลไปทางเมืองอุดรแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ตกเด้นี่บ้านยายทุมฝน มันเป็นลิ่นๆนะแม่ค่ะมันบ่แห้งเนาะแต่ว่าอยู่ในบ้านบ่รู้ว่ามันสิแห้งบ่ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ฝนตกบ่แห้งค่ะพี่น้องค่ะบ่แห้งเลย โอ้ย แต่ว่าไปทางอุดรนี่ค่ะอันทางนี้นี่เนี่ยอุดรเนี่ยนี่พี่น้อง สงสัยสิตกโค้ง ตรงกลางบ้านสวนยายทุมนอนนานี่จะบ่มา สิตกอ้อมๆเนาะพี่น้องคะ อืมจะประมาณตกอ้อมเอา โอ้ย คือตาลิโตนแท้ ว่าแม่นสิมีฝนได้นี่บ่บ่บ่มีฝนเลย ฝนตกค่ะ ฝนตกยายทุมโอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูลมแห้งแห้งแต่ว่าบ่มีฝนได้เนี่ย ฝนตกลิ้นค่ะแต่ว่าอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ โอ้โห ลมแห้งค่ะพี่น้องมีแต่ลมแต่ว่าฝนบ่มา ฝนฝนนั่นฝนอ้อมอ้อมเข้าทางเมืองอุดรแล้วพี่น้องคะ ฝนอ้อมเข้าทางเมืองอุดรแล้ว เด็กๆมากินข้าว